สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่บ้านคุณอำนาจนะครับก็เราจะมีความรู้มาให้สาวไทยอยู่ที่ประเทศเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์โซนยุโรป
สวัสดีครับ ครับผม ครับผม
วันนี้คุณอำนาจวันนี้ผมมี ท่านท่านหนึ่ง คุณป้าท่านหนึ่งเขามีพินัยกรรมสามีของเขานะมีลูกติดหนึ่งคน
ครับ ครับ
มีลูกติดหนึ่งคน
ครับ
จากนั้นนะครับผมก็มีพินัยกรรมออกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นภาษาเยอรมันนะสแตมป์ทุกอย่างจนโนตารีนะประเทศเยอรมัน
ครับ
ว่านะครับผม ว่าภรรยาได้มรดก
อืม
คนเดียว
ครับ
ในประเทศเยอรมนีแต่ตอนนี้โดนฟ้องจาก
ครับ ลูกอ่าครับ
ลูกชายที่ไม่เคยมาเกือบ20 ปี
ใช่ไม่ดูดำดูดีไม่ได้เคยดูแลพ่อเขาเลยนะครับ
ประมาณนั้น
ซึ่ง เคสเนี้ยไม่ใช่เคสแรกนะที่ลูกเขามาเรียกร้องแล้วก็เรียกร้องตอนที่พ่อเขาตายแล้วไม่ใช่เคสแรกนะครับ
มันเยอะทุกวัน FC
ใช่
ทุกวันเยอะมากแล้วตอนเนี้ยกลับกลายว่าเขามีจดหมายมาให้โอนเงินคืน
ครับ
50% ภายใน 14 วัน
ทั้งที่มีพินัยกรรม
พินัยกรรมด้วย
อ่า
อันนี้ FC ครับ
ครับลองคิดดูว่าถ้าไม่มีพินัยกรรมมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้ เขามีพินัยกรรมนะครับแล้วก็ทราบว่าเขาเคยปรึกษาเรากรณีเรื่องของการทำพินัยกรรมด้วย
ฮะ ครับ
นะครับแล้วเราก็แนะนำแล้วก็ดำเนินการในเรื่องของการทำพินัยกรรมเขาเลยมีสิทธิ์แบบนี้ อันนี้ขนาดมีพินัยกรรม
ขนาดมีพินัยกรรมก็ยังเดินเรื่องนี้เลย
อ่า ใช่ซึ่งถ้าตามกฎหมายเยอรมันมันสามารถที่จะ
ฟ้
ลูกเขาฟ้องได้ไหมครับฟ้องได้แต่ได้แค่
องได้ 25%
25% แต่ตอนนี้เขาขอ
15% ของเงินคืนทุกอย่างตั้งแต่แต่งงานมาขอคืนหมดทุกอย่างภายใน 14 วันต้องขอคืน
อ่า นะ ครับ
แล้วก็ขอคืนขอบ้านอะไรต่าง 50% ด้วยอันนี้ก็งง
ใช่ อ่า
แล้วบอกเฮ้ย
มันก็เลยเป็นปัญหา
ป้าไม่ใช่แล้วอย่างนี้
ใช่นะครับ
แล้วแกก็ ใช้ทนายจากเพื่อนคือปัญหาคุณอำนาจ
<laughs>
ใช้ทนายจากเพื่อนของสามี แล้วทนายหมู่บ้านผมจะไม่ใช้ทนายหมู่บ้านนั้นหรืออำเภอนั้นผมจะใช้ที่อื่น
ใช่
เพราะว่า
ปัญหาคุณชัยปัญหาทั้งไทยและต่างประเทศกรณีที่ใช้ทนายเพื่อนเนี่ยถ้าใช้เพื่อนของสามีที่เป็นทนายความ
ฮะ
เขาเข้าใจว่าเขาจะช่วยเหลือกันแต่อย่าลืมว่าสามีของคุณซึ่งเป็นเพื่อนของเขาอะตายแล้ว
ถูกต้อง
ใช่
ใช้ไปใช้มารู้ไหมคุณอำนาจของผมมาทนายผมมาที่ประเทศเยอรมนีอ่ะ
ครับ
เริ่มล่วงหน้าเขาเจ็บประมาณ 1,500 ยูโร
อ่า
แต่นี่ขอ 5,000 ยูโรและขอ 15%
<laughs> ท่านคือ
ฮะเอ้ยไม่ใช่ขอ
ไม่จบ
5,000 ยูโรและขอ 35%
35% โอ้โห เยอะเยอะมากนะครับ
รวย เยอะ
เยอะเยอะมาก
แกก็เลยโทรมาหาผม
ทนายประเทศไทยสูงสุดอยู่แค่10%นะครับ
นี่ขอ 35% แกก็เลยส่งมาให้ผมว่าเอ๊ะคุณชายป้าก็ให้เงินแกไปแล้ว
35%
5,000 ยูโรนะ ตอนนี้มีเอกสารว่าขออีกจะทำสัญญา